ครับนี่ครับเรามาแซะสีเนาะ รองพื้นน้ำยาปูนเก่าครับเราก็แซะสีเดิมออกก่อนเนาะเนื่องจาก เราก็เก็บฉาบเก็บอะไรมาเรียบร้อยแล้วงาน ก็เดี๋ยวทาสีครับตกแต่งครับนี่ ก็แซะออกให้มากที่สุดครับ นั่นเลยครับ ออกยากไหมถึง ออกยากป่ะ นี่ครับตึงสุดหล่อครับตึงคนเดิมครับโอ้โห
นี่ก่อไหม
แน่นอนเลย ก่อจ้าก่อจ้าแซะเลยแซะข้างในก็ทาสีอยู่ นั่นแหละได้เลย ข้างในก็ทาสีจะเป็นซิงค์ครับนี่ครับ ที่ช่างสุดหล่อก็ทำ นะครับแซะออกให้มากที่สุดเนาะเราก็ไม่ใช้น้ำล้างเนาะเพราะว่า มันจะชื้นแฉะครับสีก็จะร่อนครับเนี่ยยิ่ง มันจะยิ่งเพิ่มความชื้นไปใหญ่เนาะเนื่องจากมันอยู่ในห้องอับครับห้องนี้เป็น ห้องครัวมันอับถ้าเราเอาน้ำล้างอะไรต่ออะไรครับ มันก็ยิ่งจะชื้นเลยทำให้เป็นสีเป็นเชื้อราแล้วก็ร่อนง่ายขึ้นไปอีกครับ เดี๋ยวเราก็ลงน้ำยาปูนเก่าสูตรน้ำมันครับช่างบ้านบานใจชอบใช้เนาะ นี่ครับ ประกอบบานหน้าต่าง แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยฉาบปูนเรียบร้อยแล้วครับนั่นนะครับ ขีปูนก็เขอะขะนะครับแต่มันมีพลาสติกกันอยู่เนาะ ทั้งชุดมาแล้วครับเราก็ไม่ได้แกะออกครับแต่วันนี้เราก็มันจะทาสีก่อนเนาะแล้วค่อยเก็บออกครับ นะครับช่างบ้านบานใจครับทีมงานครับตึงสุดหล่อครับเก็บกวาดไปแล้ว เราก็จะรองพื้นได้เลยเนาะ โอ้ข้างในห้องนี้ก็ความชื้นก็จะเยอะหน่อยแต่เราก็ต้องรองพื้นดีๆครับสูตรน้ำมันเลยครับน้ำยารองพื้นปูนเก่าครับ เป็นสูตรน้ำกลิ่นก็ไม่แรงครับแต่ถ้าเป็นสูตรน้ำมันเนี่ยกลิ่นก็จะแรง แต่เพื่อความยึดเกาะยึดแน่นเนาะเราก็ต้องนี่แหละครับสูตรน้ำมันครับ เป็นสีที่ช่างบ้านบานใจเคยใช้แล้วติดแน่นทนนานเนาะ ครับก็อยากจะแนะนำครับ นั่นเลยครับเก็บกวาดก่อนครับ ทำความสะอาดแซะสีออกให้มากที่สุดครับ ครับแล้วก็รองพื้นน้ำยาอยู่ห้องนี้ก็ตกแต่งห้องใหม่ครับที่แรกก็จะเป็นห้องนอนครับเอาไปเอามาก็กลายเป็นห้องครัวนะ แต่เราก็มา ลองพื้นกันครับ นั่นเลยครับเก็บกวาดแล้วเราก็มีถุงครับเป็นเทคนิคเนาะ ใส่ขยะครับ เก็บซะทีเดียวเลยครับเรียบร้อยครับ บ้านไหนที่ มีห้องเล็กห้องน้อยที่จะต่อเติมครับ ก็ค่อยๆเก็บกวาดเนาะ เพิ่มความสะอาดขึ้นมาอีกนิดหน่อยงานก็จะน่าทำ อันนี้ปูนใหม่นี่เราก็ไม่รองพื้นนะเราก็รองพื้นแต่ที่เป็นปูนเก่าที่เป็นสีฟ้าครับนั่นแหละครับ เราก็โดนได้ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยเนาะปูนใหม่ นะครับจัดไปแล้วครับ น้ำยารองพื้นปูนเก่าครับสูตรน้ำมันครับช่างบ้านบานใจก็อยากจะนำเสนอครับแนะนำครับ กลิ่นก็ค่อนข้างจะใช้ได้เนาะรุนแรงครับนี่ครับอย่างนั้นนะครับมันร่อนมันชื้นมากครับปูนร่อนหมดแล้วครับนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บแต่งใหม่ ก็หลายๆคนก็ถามว่าทำไมไม่เก็บแต่งเลยครับ ก็จะให้สีเลยครับ เป็นตัวที่ยึดเกาะครับเพราะว่าเขารับประกันว่ามันยึดเกาะติดแน่นทนนาน20 ปีแล้ว ก็น่าจะดีกว่าหลายๆอย่างครับเรา ใช้สียึดไปก่อนครับแล้วเราก็ค่อยเก็บโป๊ะเก็บฉาบเป็นพวกปูนฉาบบางปูนลูกดิ่งหรือว่าเคมีโป๊เนาะ เนี่ยครับ เป็นทักษะเล็กๆน้อยๆครับ ที่เรามาปรับใช้ครับเนี่ยครับเก็บอย่างเงี้ยเนาะเก็บด้วยปูนเนี่ย มันนี้มันรูใหญ่นะ แต่ไอ้ร่อนๆแบบนั้นนะครับนะตรงมุมนั้นนะครับมันร่อนแต่ผิวหน้าเนาะเม็ดทรายร่อน เก็บปูนก็ได้อยู่ครับ แต่มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเนื่องจาก ปูนมันเจอความเค็มกัดก่อนแล้ว เราใช้สีดีกว่าครับลงน้ำยาปูนเก่าไปก่อนเนาะเคลือบมันไว้ก่อนเลยครับ เพราะพวกนี้มันจะจับฝุ่นได้ดีเนาะ ให้ฝุ่นมันแข็งตัว ไม่หลุดร่อนง่าย นั่นแหละครับก็จะติดบ้านทนนานนะอย่างน้อยก็มี6 ถึง 15 ปีครับ นี่ครับ ครับเรามาทำฝาซิงค์เนาะ อันนี้ซิงค์ล้างจานเป็นปูนเนาะ อยู่ในตัวเลย เราจะตัดตลอดทุกครั้งแล้วไม่เราก่อรอง ครับมาขอหาซิงค์นะ ครับ เฮ้ยทีมงานช่างบ้านบานใจครับ นี่เลยครับเทซิงค์เนาะก็ใส่เหล็กไปแล้วครับสร้างความแข็งแรงครับนี่ครับ มีป้องอ้อย 10 มิลด้วยครับ ใส่แข็งแรงครับซิงค์เนาะโอ้โหอลังการงานสร้างครับซิงค์นี้ นู่นแหละครับรูปแบบใส่เหล็กไปแล้วนะ นี่ก็เป็น ซักล้าง อะไรนะ ซิงค์ซักล้าง ล้างจานที่ล้างจานโอ้เรียกผิดเรียกถูกครับ นะครับสวยๆครับ ทีมงานช่างบ้านบานใจก็ไล่เทไปแล้วนะ ตอนนี้ช่างบ้านบานใจก็ เก็บอุปกรณ์ออกก่อนครับ ไม่ได้ถ่ายทำเลยครับ มัวแต่ใส่แบบนะ ผูกเหล็ก ครับนี่ครับอุปกรณ์เครื่องมือ ครีมหนีบลวดนี่ก็เป็นเบ้า ที่ล้างจานอ่างล้างจาน อันนี้ก็เป็น ที่วางเตาแก๊สครับเล่นระดับนิดนึงเนาะ ครับสวยๆครับเข้าแบบครับ มาแล้วครับทีมงานของเรา แล้วก็เทเข้าไปแล้วครับ เราก็เมื่อกี้ ซิงค์ ก็ พอสมควรเนาะ อลังการครับนี่ครับรูปแบบซิงค์ ครับนี่ครับสิงครัว ช่างมันบ้านบานใจก็ไล่เทซิงค์มาแล้วครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆครับ นี่ครับก็เป็นที่วางเตาแก๊สนะตรงนี้เล่นระดับนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานครับเบ้าตรงนี้นะ นั่นแหละครับสวยๆครับ เคาน์เตอร์ซิงค์ครับนั่นแหละครับ ช่างมันบ้านบานใจก็มัวแต่เข้าแบบอยู่เนาะก็ไม่ลืมถ่ายทำเลย ผูกเหล็กครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำกรอบตูดอ่างครับสักหน่อยเนาะ เว้นช่องไว้ ครับสวยๆครับ ครับสวัสดีครับช่างบ้านบานใจครับเทซิงค์มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ไม่ได้ตั้งกล้องตอนเทครับ มันจะ5 โมงแล้วเนาะก็เลยต้อง รีบเทเสร็จแล้ว ก็มาทำหน้า นี่ครับ ซิงค์ล้างจานเนาะ ซิงค์ล้างจานครับ นี่ครับเกียนปาก สวยๆเนาะ ครับนะครับก็เรียบร้อยมาแล้วครับซิงค์ล้างจานครับเทเรียบร้อยแล้วแต่งนุ่งแต่งนั่ง นานเลยครับเล่นระดับครับมีหลุมกงหลุมแก๊สเนาะ ครับเข้ากับหน้าต่างมีเนียมนะครับมีเหล็กดัดพร้อมครับ สวยๆเนาะ นี่ครับช่างบ้านบานใจก็มาเทซิงค์ครับ ก็หน้ามันก็อยู่ที่60ครับแต่ตรงนี้จะมีระดับหน่อยเนาะเนี่ยครับ มีระดับ โอ้3 อันเลยครับเป็นเสาสำเร็จเนาะ น่าจะเป็นเสาไม้นะครับต้นนั้น เนี่ยครับ ในต้นนี้ เป็นเสาไม้ อันนี้เป็นปูนครับ เป็นบ้านเดิมเนาะนี่มาต่อเติม นี่ครับซิงค์ครับสวยๆครับ นี่เราก็มาเล่นระดับเป็นเตาแก๊สให้ต่ำลงเนาะ นี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานเป็นหลุมก็แปะเข้าไปในนี้เนาะ บางที่เขาก็เตาแก๊สที่เขาไปฝังเลยเนาะเนี่ยครับ ฝังเข้าไปในนี้เลยเนาะ อันนี้เราไม่ได้ฝังนะวางเฉยๆครับแล้วก็เทเรียบร้อยแล้วครับแต่งหน้าเรียบร้อยเนาะ ครับ ใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ ช่างบ้านบานใจครับไล่ปิดหน้าต่างครับ นี่ครับ บานหน้าต่างสวยๆ ล็อกเรียบร้อยครับ มาทำซิงค์ในครัวครับเข้ารูปเนาะ นะครับหน้ามันก็หน้า60ครับ หน้าท็อปเลยเนาะ สวยๆครับ